วันนี้คือเราสัมภาษณ์อะไรบ้างเอ่ย
ก็เดี๋ยวอยากสอบถามครับถึงมาตรการครับที่ทางจังหวัดเนี่ยได้รับการผ่อนปลนแล้วในฐานะที่เราเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
รองเท้าก็ไม่ใส่ ก็ดีอ่ะ มันก็ดีเพราะว่าเราค้าขายได้ทำมาค้าขายได้
จากผลกระทบ ประมาณสัก1 เดือนที่เกิดขึ้นนี่มีผลกระทบยังไงกับเราบ้างครับ
ก็แย่เลยอ่ะไหนจะค่ารถ ค่
เขาไม่ได้ใส่
อะไรค่าไฟโอ้ยหลายอย่างผลกระทบหลายอย่างเปิดมาก็ยังมีผลกระทบอยู่เพราะมันรายได้ไม่มีอ่ะ
ปัจจุบันนี่สอบถามนิดนึงครับทำเกี่ยวกับอาชีพอะไรบ้างครับผม
ทำเป็นพวกค้ากะปิขายหอยพิมพ์แดดเดียว
อ๋อ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี่มันมากน้อยยังไงบ้างเกี่ยว
ก็มากนะขายไม่ได้ อย่างเนี้ยของที่มาก็ยังขายไม่ได้ต้องเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนก็ยังไม่รู้เมื่อไหร่จะขายได้
แล้วเรา อยากจะฝากอะไรถึงทางภาครัฐบ้างครับทั้งสองคนเลยครับ
ภาครัฐเหรอก็อยากให้ช่วยเหมือนคราวที่แล้วอ่ะที่ว่าช่วย3 เดือนงดค่างวดรถแล้วก็ช่วยที่ว่าเดือนละ5,000น่ะมันก็ยังช่วยได้เยอะนะ
ฮะ
ถึงแบบไม่ต้องว่าจ่ายแค่ตามบัตรตามบ้านก็ยังดีครอบครัวละก็ยังดี อันนี้รอบนี้เขาก็จ่าย3,500ใช่ไหม
มา
แต่เดี๋ยว
เรื่องของการป้องกันครับพวกโรงพยาบาลสนามต่างๆที่ทางภาครัฐเนี่ยครับเข้ามา ดูแลเข้ามาช่วยเหลือชาวจังหวัดสมุทรสาครนี่ตรงนี้มองยังไงบ้างครับในฐานะชาวจังหวัดสมุทรสาคร
เขาก็โอเคนะเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลจากเราอยู่แล้วก็โอเค
ฮะ ในฐานะคนสมุทรสาครครับอยากให้ฝากถึงคนทุกๆจังหวัดครับว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ที่น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดอยากให้ฝากถึง
สมุทรสาครปลอดภัยจากโควิด มันมีแค่แบบพวกนำแบบแรงงานต่างด้าวคนนี้เองอย่างคนไทยเราไม่ติดนะสมุทรสาครนี่ติดน้อยที่สุดไม่เยอะไม่เยอะถือว่าไม่เยอะก็อยากให้เข้ามาเที่ยวสมุทรสาครเหมือนเดิม
อาหารทะเลเป็นไงบ้างครับปลอดภัย
อร่อยสุดๆอย่างนี้เลย <laughs> ปลอดภัยค่ะพี่ทุกอย่างปลอดภัย
ถือว่าปลอดภัยนะครับผม
ของทุกอย่างปลอดภัยกะปิ
เฮียเดี๋ยวให้เฮีย
ทีนี้ก็มีกะปิมีหอยพิมพ์
เดี๋ยวเฮียกินโชว์เลยหอยพิมพ์
ทุกอย่างปลอดภัยไม่ต้องกลัวโควิด
โอเคครับขอบคุณคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ